ถนนตรงข้ามกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินเข้ามาอีกหน่อย ก็จะเป็น สตรีทอาร์ตเล็กๆที่แม่ฮ่องสอน ปั่นจักรยานมาจากที่พัก แค่ไม่กี่โลแต่เหนื่อยมาก แล้วก็ร้อน เฮ้ๆแต่อยากมาดูสตรีทอาร์ต น่ารักดีค่ะ กลายเป็นคนชอบสตรีทอาร์ตไปเลย ถนนประมาณ 200-300 เมตร สตรีทอาร์ตสวยๆ ใกล้กับ วัดพระธาตุ อะไรวะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัด สุดซอย หมดแล้ว ทะลุไปนี่ก็ เป็นบึงแล้วก็เป็นวัด เดี๋ยวเราจะเข้าไป เมื่อกี้นะคะ ก็ปั่นจักรยานมาต่อที่วัดจองกลาง พระเจดีย์ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่นะจะเป็นโบสถ์เหรอ ว้าว พระอุโบสถ เข้าไปได้ไหมอ่ะ น่าจะได้แหละ เข้าไปไหว้พระ สวยงาม ตามแบบล้านนา ถ้าจะไม่ผิดกลางคืนก็ ประดับประดาไฟแล้วก็ น่าจะเข้ามาได้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีตอน เย็น นะ แต่ตอนนี้เราเข้าไปไหว้พระกันก่อน ประวัติวัดจองคำ วัดจองคำแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2370 เป็นวัดแห่งแรกของแม่ฮ่องสอน โดยพญาสิงหนาถ ราชาเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนและเจ้าแม่นางเมียะ และ ได้ขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพ.ศ. 2527 เหตุที่เรียกว่า วัดจองคำเพราะว่าที่เสาวัดประดับด้วยทองคำเปลวซึ่งแต่เดิมเป็นแผ่นเงิน อันนี้คือประวัติของวัดนะคะ <sighs> ก็สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูตอน ช่วงค่ำอีกทีหนึ่ง ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ ถนนคนเดิน ตลาดเย็นแม่ฮ่องสอนนะจ๊ะ พามาเดินดู เสื้อผ้าสวยๆ เฮ้ยน่ารักอะ แต่เหมือนเราจะใส่ไม่ได้แน่เลยโอ้ยน่ารักอะ มีแต่น่ารักนั่นเลย สงสัยจะเสร็จเราแน่ๆเลย ดูทรงละ ตลาดคนเดินก็ใกล้กับ วัดที่เรามาเมื่อกลางวันนี้นะคะ นี่เอ้ยวัดอะไรนะลืมอีกอะ วัดลืมชื่ออีกแล้วครับท่าน หมูสะเต๊ะ ที่ยังไม่มีหมูสะเต๊ะ <laughs> พิซซ่า อันก็จอยน่ารักเชียว ส้มตำ
อันนี้อะไรนะภาษี
ค่ะ
ว่า
สลัด
เยอะ
หมูยอ
หมูสับหมูย่าง ชุบ
ตัดไหมคะ
ครับ
อันนี้คือของทอดรวมมิตร ส่วนอันนี้คือ ต้มเล้มซี่โครงหมู ต้มเล้ง ไก่ทอด อันนี้ ไส้กรอก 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 ส่วนอันนี้ ลูกชิ้นทอด ส่วนอันนี้กล้วยปิ้ง หมูปิ้ง โอ้ย ของกินเต็มเลย กินอะไรดีล่ะปะทีนี้ เวลาหิวๆ อุ้ยนี่ไงตัวเองร้อนต้อง กินข้าวเหนียวตอนนี้มันจะเป็นไรไหม ไส้อั่ว พ่อไส้อั่ว10 บาท พ่อไส้อั่ว10 บาท
ขอบคุณค่ะ10 บาทเองค่ะเอากี่ชิ้นดีคะ
มีไม้เสียบไหมคะ
มีค่ะ
ขอหนึ่งไม้ <laughs> แซ่บนัวในซ้าย
พรุ่งนี้วันศุกร์อะ
มียำ ยำ หมดแล้ว ขนมครก อันนี้ข้าวไข่เจียว กุ้งทอดปลาหมึก ผลไม้ ข้าวผกงา บาร์บีคิว อันนี้คือข้าวซอยโก้
นี่ค่ะ
ข้าวซอยโก้ก็คือยำ
อร่อยค่ะนี่หากินยากนะคะ ตอนเช้าในตลาดยังมันมีแล้วเนี่ย
ถ้าถั่วพูโก้ก็คือ
ของพวกโก้ก็อันนี้ก็ย้ำเหมือนกันนี่นะจ๊ะ
อ๋อ
เครื่องอันเดียวกันนะจ๊ะ
ถั่วพูโก้ก็เอาอันนี้ไปยำ พ่อเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ
จ้ะของพวกโก้เนาะ
อันนี้ ส่วนอันนี้คือ
จ้ะ10 บาทเองจ้าข้าวเกรียบปู
ข้าวเกรียบ
โอ้10 บาทเอง
ถั่วพูอันนี้ถั่วพูซิ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะสแกน ค่ะ เอาอะไรไหมคะเอานี่น่ะ
เอาเนี่ย
ใส่ถ้วยอันน่ะหรือว่าใส่อะไร
จ้ะ เอาเผ็ด
เอาเผ็ดกลางๆหรือว่าเผ็ดเลยน่ะ
เอา พริกเผ็ดมากไหมถ้า
เผ็ดค่ะ
เอากันเผ็ดกลางก็ได้
เผ็ดกลาง พริกกะเหรี่ยงเผ็ดน่ะ
ใส่พริก ใส่อะไรก็ไม่รู้
มีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะแต่มันมี
แล้วก็น้ำมัน
ค่ะกินเจได้เลยค่ะ
แล้วก็น้ำ ซุป ซุป แล้วก็
เครื่องมันเยอะอร่อย อร่อยกับเครื่องนะจ๊ะ
ขยำขยำขยำ
<laughs>
ตัดตัดตัดแล้วก็ขยำขยำขยำ
จ้าอันนี้ของยำข้าวซอยโก้โก้ก็ขึ้นแบบยำนี่เลยค่ะ
และอันนี้มันคือ
อันนี้ถั่วพุดซิ่งค่ะเขาเรียกถั่วพุดซิ่ง
เหมือนเอาเต้าหู้ทอดเงี้ยเหรอคะ
อ๋อเป็นถั่วนั่นน่ะเป็นเต้าหู้อะค่ะ ฟองเต้าหู้อะเขาเรียกว่าถั่วพุดซิ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใส่ถุงหิ้วไหมคะหรือว่ากินเลย
ไม่ค่ะจะกินเลยค่ะ
ค่ะจะกิน
เท่าไหร่คะอันนี้ด้วยหนึ่งถุง
เป็น50 บาทเลยค่ะ
เป็น 50 บาท
สั่งสอง
อันนี้แบบ กรอบ อืม ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ อารมณ์เหมือนอะไรอ่ะ อืม คิดไม่ออก อ่ะ
หวานอยู่ค่ะหวานมันหวานมาก
โอ้ พอขนม อาละวา สวยกมิน เป้งมง แต่ละชื่อ ดูแต่ละชื่อ มันคือทำมาจากอะไร อาละวากับสวยกมิน
กินไหมอ่ะ
เขาบอกหวานมาก
เหรอ
หวานพอดีค่ะไม่หวานมาก
ทานพอดี
อะละชิ้นละเท่าไหร่อะ
ละแบบกันใช่ไหมครับ
มากมันอันละ10 บาท
เอามาอย่างละชิ้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวห่อตอง
มาแล้วครับ
เอาก็ตามสัญญานะครับเมื่อกลางวันเรามา แล้วกลางคืนเราจะมา อีกรอบหนึ่ง ให้มาชมความสวยงามของวัด ประดับประดาไฟ ฝั่งตรงข้ามของวัดก็จะเป็นสวนสาธารณะ เขาก็ ประดับไฟสวยดี ส่วนอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นตลาดกลางคืน ก็มีอาหารกับเสื้อผ้า ซะส่วนใหญ่ นะจ๊ะ ใครมาแม่ฮ่องสอนก็แนะนำเลยตรงนี้ สวนสาธารณะ ลืมอีกแล้วจอมทองถ้าจำไม่ผิด ความจำสั้น โอเค มาดูตรงที่เขาประดับไฟใกล้ๆ เขาลอดอุโมงค์ เป็นดอกไม้ นะจ๊ะ ส่วนอันนี้ ไฟดวงเล็กๆ แล้วก็ต่อด้วย ดอกไม้สีเขียว ตรงกลางระหว่างวัดเลย
ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ ในเมือง ลงมาแล้ว มอง
เข้ามาถ่าย ช่วงกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ องค์พระ พระอุโบสถเมื่อกลางวันนี้ที่เรามาไหว้ ตอนกลางคืน ประดับไฟ ก็สวยไปอีกแบบ
อืม
ว้าว ว้าว เจ๋ง
ทำไมอ่านเท่ากันไหม
ฮะ
ผมไม่เอา
โอ้ไม่เอาโหผมมาให้กำลังใจเหรอ จะเก่งเกินปุยมุ้ยใช่ไหม
วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวชมอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะกับสตรีทอาร์ตเล็กๆน่ารัก แต่เสียดายนะคะถ้าหากได้รับการสนับสนุนจัดให้มีเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินสวยๆได้เลยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่วัดจองกลางวัดจองคำนะคะ เป็นพระอารามหลวงค่ะ เป็นวัดคู่แฝดที่อยู่ในรั้วเดียวกันนะคะ เมื่อกลางวันนะคะไม่ได้สังเกตป้ายแล้วก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มด้วย มาเห็นอีกทีตอนดูรูปที่ถ่ายแล้วค่ะ ตกเย็นนะคะ ก็รีวิวถนนคนเดิน พามาชิมกันตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยกันเลยค่ะ ก่อนกลับนะคะ เจอเด็กๆมาแสดงความสามารถบอกเลยว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีโอกาสแวะมาก็อย่าลืมมาช่วยกันสนับสนุนเด็กๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ